เย็นไหมอุ้ยมืออายุเย็นน่ะ ไม่แตะหน้าไม่แปะหน้าให้แค่สิบบาทพอ
อ๋อ อายุคะ
อ่ะเคยเห็นพวกเราไหมพวกเราอยู่ตรงนี้
อายุใส่ชุดเหมือนใครคะ
แต่เมื่อวานก็เธอตัวละบาท
อายุกำลังจะข้ามไปใส่บาตรใช่ไหมคะบนสะพานใช่ไหมคะ
ผมรู้สึกผมเป็นนักท่องเที่ยวมีคนมีมอญพาผมเที่ยวในทีเนี้ย
เราเป็นมัคคุเทศก์
พี่พอสครับพี่พอสให้สัมภาษณ์ในช่องน้องอายุหน่อยครับ พี่พอสนี่เป็นคนที่นี่ตั้งแต่กำเนิดเลยใช่ไหมครับ
อ่าไปบางเขากูใส่ชุดยังไม่รู้ได้กู
นะคะเรามาด้วยกันนะคะเป็นพี่ๆของอายุคนนี้ก็เป็นพี่ฝาแฝดนะคะคน คนหนึ่งมีแก้มคนหนึ่งแก้มหายนะคะ อ่าอ่านั่งยองๆอ่านั่งให้พี่ให้พี่ปิกาจูนะคะทำ อ่าพี่ปิกาจูแปะหน้าให้น้องด้วยเลย
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมแม่ที่หนู
อ่าหนูเคยทำตอนนั้น แต่ตอนนั้นมันย้ำๆหลายๆรอบใช่ไหมอเล็กด้วยไหมคะ ดูของพี่โฟกเป็นยังไงคะโอ้ย โอ้โห เป็นยังไงการเดินเสียวไหมคะ ไม่เสียวเลย แต่อาไปเนี่ยเสียวอ่ะอายุเดินนำไปเลยเดินตามพี่โฟกไปเลยค่ะ เหมือนหุ่นยนต์ไขลานเลยนะคะ อะดักแดกดักแดกดักแดก อ้าว อย่าเดินตกทางสิคะบอกพี่โฟกอย่าเดินตกทางค่ะ อายุดูพี่นี่อายุเบรกก่อน ดูพี่นี่ใส่อะไรไว้ที่หัวเนี่ย อ๋อสวยมากเลยไปค่ะ ไปสิเนี่ย
หนาวไหม
อายุไม่หนาวหรอกอายุนานๆที
โอ้เย็นเยอะเลย
อืม อ้าวพี่โป๊ไปไหนแล้วล่ะ จะเอ๋อยู่ตรงนี้เปล่า พี่พี่โฟก็ยืนอยู่ข้างๆอานี่ไงให้เขาถ่ายรูปก่อนเร็ว ไปเร็วเร็วอยู่หรือไปเร็วเขาถ่ายรูปก่อนเร็วเร็ว อ้ำเลยค่ะ อ่ามันดีไหมคะ อร่อยกว่าที่บ้านเราไหม อร่อยกว่าไปทำเนาะ ไม่ยากหรอกหนูกินง่ายดีหนึบหนึบ ตอนนี้พระกำลังจะมาแล้วนะคะ บอกเพื่อนๆสิอายุใส่บาตรเสร็จแล้วใช่ไหมคะอายุกำลังจะกลับบ้านแล้วใช่ไหมคะ อ่าไม่เห็นบอกเลย อ่าเดี๋ยวอายุจะกลับบ้านแล้ว อายุจะลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะเอาแค่นี้เลยเราเก็บภาพบรรยากาศให้ดูเท่านี้ก็พออายุบ๊ายบายก่อนค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตามอายุที่ช่อง อายู TV ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมไง
กดกดกระดิ่งตรงไหนดีคะกึ้งกริ้งกึ้งกริ้งทำตาบลิงด้วยค่ะ